สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของ33 เอ้ย34มื้อที่ผ่านมานะครับ เป็นจั่งใดหน้าตาแปลกไปบ่พี่น้อง โกนหนวดออกนะครับ ปกติสิไว้หนวด แล้วก็แต่ว่าเครานี่คือโกนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ แต่บัดนี้ด้วยความคิดฮอดคิดถึงยังคิดอยู่ยังแบบพิจารณาเจ้าของอยู่ป๊าด จนว่าเป็นเดือนจั่งซี้อยู่ได้จั่งใดอยู่แบบบ่ถ่ายคลิป เพราะว่าโดยปกติแล้วตัวเองเนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าถ่ายคลิปเก่งมาก ตื่นขึ้นมาก็คือหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วสิต้องมีคลิปลงบ่ว่าสิเป็น TikTok หรือ YouTube แม่นบ่ ตอนแรกแผนเก่าแผนเดิมนะครับที่วางไว้ก็คือสิเฮ็ดเป็นคลิปเชิงท่องเที่ยวเนาะพี่น้องแบบว่าเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เที่ยวทั่วจังหวัดระยอง แต่ว่าตอนแรกอะมันทำได้เพราะว่าไปกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง อย่างพี่สาวแม่นบ่คือเจ้เนี่ย คือเลา ตอนยังบ่ทันคลอดอะไปได้อยู่ แต่พอหลังจากที่คลอดแล้วเรียบร้อยอะนะครับ ก็คือคลิปที่ผมลงล่าสุดเลยอะก็คือว่า ก่อนเจ้คลอด แต่ทีนี้พอเจ้คลอดแล้วปุ๊บ หลังจากนั้นคือผมลำยาวมาเลยก็คือบ่ได้ลงคลิปเลยนะครับพี่น้อง ก็นั่นล่ะ เพราะว่ามัน เหตุผลนั้นเหตุผลหนึ่ง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า ผมถูกเปลี่ยนตำแหน่งงาน ก็คือตำแหน่งแรก ผมอะโอเคอยู่ พอมีเวลานะครับ เพราะว่าได้เข้าเช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ที่เนี่ยพอช่วงหลังๆเนี่ยคือผมได้เฮ็ดงานดึกตลอด ณ เวลานี้ตอนที่ผมถ่ายคลิปอยู่นะครับ แล้วผมหัวแต่กินข้าวแล้วว่างหั้นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 4:24 นาทีพี่น้อง นะครับ ยังบ่ทันได้นอนเลยเดะนี่ บัดทีเนี่ย เพราะว่ากว่าสิเฮ็ดหยังแล้วมันก็ต้องเวลานี้ พอเลิกงานมาก็ 4-5 ทุ่มแล้วพี่น้อง กว่าสิอาบน้ำ กว่าสิซักผ้า เพราะว่าชุดเฮ็ดงานมันต้องซักตลอดแม่นบ่ แล้วแบบว่า เราไม่สามารถที่จะซักเฉพาะชุดทำงานได้ เพราะว่ามันสิ้นเปลือง เราต้องเอาชุดอื่นไปซักด้วย ก็เกิดความล่าช้า และอาหารเนี่ย มันดึกแล้ว มันบ่มีหม้องใดขายแล้วนะครับ เราก็ต้องทำเอง เตรียมวัตถุดิบเอง กว่าสิเฮ็ดหยังแล้วพี่น้องก็เวลานี้นะครับ อันนี้คือใกล้สินอนแล้ว เขาจะมาถ่ายคลิป ก็ สิมาเว้า ทักทายพี่น้อง แล้วก็จะมาบอกข่าวด้วยนะครับ ที่จริงว่าสิออกมาบอกตั้งแต่วันที่ 23 24 แล้วนะครับ เพราะว่า ผม มื้อที่ว่าสิถ่ายคลิปเด้ ไปบอกกับผู้จัดการ บอกว่า วันที่ 25 เนี่ย ขอลาออกได้บ่ เพราะว่าจะกลับเข้าวงการแล้วนะครับ ก็คือว่าวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ทีนี้เขาก็เลยบอกว่า มันไม่ได้มันกะทันหันเกินไป ก็เลยว่าให้อยู่อีกจนฮอดวันที่15มกรา ผมก็เลยกำหนดแค่ถึงแค่15มกราแล้วก็จะย้ายออกจากที่นี่ ภายในวันที่15เลยนะครับแล้ววันที่16คือเดินทางเลยก็คือสิกลับไปอยู่บ้านก่อนสักพักนะครับเสร็จแล้วก็จั่งสิขึ้นไปสำนักงานนะครับไป เกี่ยวกับหมอลำแต่ว่าผมยังบ่บอกว่าผมไปสายใดนะครับยังไม่บอกว่าจะไปหมอลำรูปแบบไหนแต่ก็คือว่าวางแผนเรียบร้อยแล้วแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคือผมเคลียร์ ออกเบิดทุกสิ่งอย่างเพื่อจะไม่ให้มันเป็นปัญหาเหมือนรอบที่แล้วรอบที่แล้วนะครับมันเป็นปัญหาเพราะว่าผมก็บอกไว้คือเก่าแม่นบ่ผมบอกไว้แล้วว่าผมสิกลับไปวงการคือเก่าแต่สุดท้ายมันก็เกิดเหตุอุบัติเหตุขึ้นมานะครับเฮ็ดให้ผมบ่ได้ไปก็จนนับตั้งแต่มื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้ก็ประมาณ3เดือนมั้ง ใช่ประมาณ3เดือนเห็นจะได้นะครับ ก็กว่าสิเคลียร์เพราะว่าตอนนั้นผมเอาเงินที่เป็นทุนผมเด้สิเอากลับไปวงการเนี่ย ก็คือจะเอากลับ ไปแบบว่าเกี่ยวกับสายบันเทิงเนาะ มาลงณจุดนี้ก็คือค่าเช่าไม่ได้ว่าจ่ายแค่ค่าเช่าเฉยๆก็คือว่ามันต้องหาบ่อนใหม่เพราะผมออกจากบ่อนแรกแล้วแม่นบ่บ่อนที่อยู่ตอนแรก มาลงที่ใหม่ก็ต้องจ่ายค่ามัดจำล่วงหน้าจ่ายค่าประกันจ่ายค่าห้องล่วงหน้าจั่งซี้อีกแม่นบ่ มันก็เลยรวมกัน ก็หลายพันหลายบาท แล้วก็จะเป็นค่ากินอีกข้าวก็ต้องซื้อเฟอร์นิเจอร์บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องซื้อเข้ามาจั่งซี้นะครับทำให้หมดทุนไปส่วนนั้นเยอะพอสมควร ทีเนี้ย ผมกว่าผมสิตั้งตัวเก็บใหม่ขึ้นมาได้นะครับก็ใช้เวลาระดับหนึ่งก็จนมาฮอดตอนนี้เพราะว่าตอนนั้นคือแบบว่า มีเรื่องราวให้มาใช้แบบเละตุ้มเป๊ะเต็มไปหมดนะครับพี่น้องแบบว่า เราบ่ได้ตั้งใจเจตนาที่สิใช้ดอกเราก็พยายามเก็บกำอยู่แต่ว่าบางเรื่องมันจำเป็นมันจำเป็นอีหลีเราก็ต้องหยิบขึ้นมาใช้จั่งซี้ประมาณนี้จนติดลบพู้น นะครับ ก็กว่าสิกอบกู้ขึ้นมาได้นะครับด้วยความพยายามเพราะว่าผมบ่ถิ้มอยู่แล้วกับวงการนี้นะครับผมทำมานะครับตั้งแต่อายุ11ปี นะครับแต่ว่าคนมารู้จักหลายญ้อนตอนที่ผมไปอยู่สาวน้อยนะครับเพราะว่าผมทำสื่อออนไลน์ด้วยนะครับที่ผ่านมาก็พยายามเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดบ่ต่อเนื่องแต่ว่าพอหลังจากไปอยู่หั้นแล้วก็เริ่มเฮ็ดต่อเนื่องนะครับคนก็เริ่มรู้จักหลายบ่ว่าสิเป็นทาง FC วงอิหยังจั่งซี้ FC น้องปายอิหยังจั่งซี้เนาะเขาก็แบบว่าเข้ามาให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับในช่องผมที่ผ่านมาก็บ่เคยมีดราม่าเด้พี่น้องอาจจะมีคอมเมนต์ที่เขามาป่วนบ้างก็มีอันนี้ก็สวนกลับแล้วแต่กรณีไปนะครับถ้าเป็นไปได้ก็แทบสิบ่ยุ่งเพราะก็บ่ได้ให้ค่าเนาะก็คือจะมา ระบายส่วนหนึ่ง แล้วก็สิมาบอกว่าสิกลับแล้วนะครับ กลับไป เดินงานต่อแล้วในภายวันที่ ก็คือเริ่มออกไปก็คือเริ่มเลยนะครับ แต่อาจจะพักผ่อนก่อน แต่ว่า ในเรื่องการถ่ายคลิปนี่ก็คือเริ่มจริงจัง คือตั้งแต่วันที่ 16 เลย ตั้งแต่ผม หิ้วกระเป๋าเดินทางเลยนะครับ คือถ่ายคลิปคือจั่งผมออกจากบ้านพักมาเลย ออกจากบ้านพักถ่ายคลิปยังไง กลับไปก็ถ่ายคลิปอย่างนั้นนะครับ เดินสาย ปกติ นะครับ คิดว่าน่าสิบ่มีอิหยังมาทำลายแผนได้ เพราะผมตัดถิ้มทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นผมได้นะครับ ก็คือที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ครอบครัวก็ถามว่าไหวบ่เฮ็ดอยู่หม้องเนี่ย เพราะว่าผมเฮ็ดงานที่เป็นงานเกี่ยวกับสายบันเทิงอะบ่ค่อยสิรอดนะครับ มีอยู่งานนั้นงานเดียวที่ทำรอดทุกคนรู้หมด แต่ละคนก็คอยให้คำปรึกษานะครับ แต่ว่าเรื่องทุนทรัพย์ของครอบครัวจั่งซี้เขาก็บ่พร้อมที่สิซัพพอร์ต เพราะต่างคนก็ต่างมีภาระหน้าที่ของเจ้าของนะครับ ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปนะครับ ก็คือถ้ามีปัญหาอีหลี หรือถ้าแบบว่ามันแบบสุดความสามารถอีหลีจั่งซี้ เขาก็จั่งสิรวมพลช่วยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับครอบครัว แต่อันเนี้ยผมยังได้ ผมยังไหว ผมก็บอกว่ายังไหวอยู่ ยังโอเคอยู่ แต่ในใจมันเริ่มท้อแล้วพี่น้อง เพราะว่าแบบมันคิดฮอด แบบ มันแบบว่าอยากกลับไปเฮ็ดในสิ่งที่เรารัก เชื่อไหมคำล่าสุดที่พูดกับที่บ้านบอกว่าเนี่ยกลับไปรอบเนี่ยยังบ่รู้เลยว่าสิขอเจ้าของเนี่ยสิกลับ ไปแบบใด แล้วก็จะได้ไปนอนวัด เป็นกินข้าวก้นบาตรหรือบ่จั่งใด แต่ว่าความรู้สึกมันรู้สึกแบบ ดีใจมาก มันรู้สึกแบบว่า ปลื้ม มันรู้สึกแบบว่ามีความสุขจั่งซี้ ทั้งทั้งที่อยู่จุดนี้นะ เราบ่ต้องเดินทาง ข้าวกินอิ่ม อยากกินหยังเราก็ไปซื้อ เวลาวันหยุดเนาะ มีวันหยุดให้พร้อมจั่งซี้ ทั้งทั้งที่งานนั้นทำงานแทบจะตลอดเวลา ตื่นมาแต่งหน้า แล้วก็เวลาว่างเราต้องมานั่งตัดต่อคลิป แล้วก็ ว่างอีหลีเราก็มานั่งท่องบทเราอีกจั่งซี้ แทบจะไม่มีเวลาพัก แต่ทำไมเราอยู่ ณ จุดนั้น ทำไมเรามีความสุขจัง ทำไมเรารู้สึกร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสจัง แต่บัดพอเรามาอยู่นี่เราคือรู้สึกอมทุกข์แท้ อิหยังประมาณเนี้ยเนาะครับ มันก็คิดไป เราก็พยายามพิจารณาเจ้าของ ก็คือแบบ สรุปแล้วเรามาสายนี้อีหลี เราก็ เฮ็ดในสิ่งที่เรามัก มันลำบากเดะพี่น้อง บ่แม่นว่ามันแบบมีความสุขมีรายได้ดี ช่วงขาดรายได้ก็ขาดจริงๆนะครับ มันบ่มีทางออก เพราะว่า อาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่ต้องลงทุนเองหางานเองจั่งซี้ แม่น ก็ <coughs> นะครับ คลิปนี้ก็สิเว้ามาประมาณนี้นะครับ ก็ด้วยความคิดฮอดคิดถึงนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็สิพยายามลงคลิปให้มันหลายขึ้นเรื่อยๆนะครับ สิกลับมาแบบจริงจังคือเก่าแล้ว ตอนนี้สั่งซื้ออุปกรณ์มาสำหรับถ่ายคลิปเต็มที่แล้วนะครับพี่น้อง โอเค คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบาย